วันนี้จะมาสาธิตเครื่องลดความชื้น DS สามศูนย์ ไอ อันดับแรกคือหนึ่งเปิดสวิตช์เครื่อง ปึ๊บขึ้นมา อ่าเราก็มาเซตค่าความชื้น อ่าที่สี่สิบหรือเราจะกดขึ้นกดลง เราก็ตั้งเอาว่าเราต้องการที่เท่าไหร่ แต่ว่ามาค่ามาตรฐานคือว่าสี่สิบ อ่า เครื่องตัวนี้มีระดับพัดลมสอง speed คือ high กับ low เราจะสังเกตถ้า high กับ low ก็จะแรง low ก็จะเบาหน่อย อ่า ตั้งเวลาปิดไอ้ตั้งเวลาเปิดไอ้เวลาปิดตัวนี้ อ่า อ่าสมมติเราใช้สิบชั่วโมง เราก็ตั้งไว้สิบชั่วโมงแล้วมันจะปิดอัตโนมัติอย่างที่เราตั้งไว้ อ่า มีระบบไอออนก็คือฟอกอากาศ เราจะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ แล้วแต่เรา แต่ส่วนมากก็จะใช้กันเราก็เปิดไว้ อ่า มีการทำไอ้ทำความสะอาดวิธีการทำความสะอาด ฟิลเตอร์ ตัวนี้พอลมจะดูดผ่านตรงนี้เข้าไปข้างในมันจะมีแผ่นสีดำๆตัวนี้เราถอดมาล้างได้ ถอดมาวิธีการล้างก็คือว่าล้างจากตรงนี้ลงมาข้างล่างแล้วก็เป่าไว้แห้ง แล้วก็มาใส่ไปที่เดิมตรงนี้ แล้วก็มีอีกชั้นหนึ่งตัวนี้เหมือนกันวิธีการล้างถอดอย่างนี้จับอย่างนี้ครับ ก็ลงมาทางนี้ล้างให้สะอาดให้แห้งเป่าให้แห้งเลย แล้วก็มาใส่ที่เดิม อ่ะแล้วก็วิธีการที่น้ำเต็มเราทำยังไง น้ำเต็มสังเกตน้ำเต็มก็คือว่าจะมีเอทั้งพูตัวนี้จะขึ้นสีแดง อ่ะผมจะถอดถังให้ดู อ่ะ ตัวนี้คือสาธิตเฉยๆคือว่าน้ำยังไม่เต็มแต่ผมจะถอดออกมาเพื่อที่ว่า ตัวนี้จะโชว์แล้วระบบการทำงานทุกอย่างจะตัดหมดเลย เราต้องเอาถอดถังนี้ออกมาแล้วเทเทน้ำทิ้ง อันนี้เทได้เลย เทลงได้เลย พอเทน้ำเสร็จแล้วเราก็มาใส่ที่เดิม อ่า สังเกตว่าแทงพูจะหายไป ประมาณสามทีเครื่องจะทำงานปกติ